ยอดมวย TikTok
ยอดมวย TikTok อีกแล้ว
เอ็มโคราช
เอ็มโคราชเหรอพี่
เอ็มโคราชด้วยแล้วกัน
ฝากถึงเอ็มโคราชนะพี่
ใครพร้อมจัดผมก็พร้อมเจอ
เจอ
และส่วนที่พี่ตั้มบอกว่าถ้าใครพร้อมจัดก็พร้อมเจอผมก็พร้อมเจอเหมือนกันโอเครู้เรื่องฮะ
อ้าวพี่ตั้มไม่ขายเทมเป้แล้วเหรอพี่
ครับ ไม่ขายแล้วดูมวย
โอ้โหดูมวยซะด้วยมวยใครอะพี่
เนี่ย ยอดมวย TikTok
ยอดมวย TikTok อีกแล้ว
เอ็มโคราช
เอ็มโคราชเหรอพี่โอ้โห
คือ พี่เห็นนะพี่นั่งดูนะมันขัดหูขัดตาพี่มากเลย
อ้าวขัดหูขัดตาพี่
ไปสอนคนนู้นสอนนู่นสอนนี่จริงๆแล้วจะเป็นมวยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ
ได้ข่าวว่าเขาเป็นแชมป์ในคุกเลยนะพี่
โอ้ย เอาไว้ง่ายเลยดีกว่า ผมฝากด้วยกันฝากถึงเอ็มโคราชด้วยแล้วกัน
ฝากถึงเอ็มโคราชนะพี่
ใครพร้อมจัดผมก็พร้อมเจอ
เจออีกแล้วเหรอพี่
ครับผมผมดูแล้วมันแบบขัดหูขัดตาผมจริงเออ
อือหือ
จะบอกให้เลยนะน้อง
ครับพี่
หวานกับแตงโมพี่เนี่ยก็คงจะเป็นเอ็มโคราชนี่แหละ
ครับพี่
หวานกับแตงโมพี่เนี่ยก็คงจะเป็นเอ็มโคราชนี่แหละ
เฮ้ยหวานเจี๊ยบ ลูกค้ามาพี่ลูกค้ามา
ก็สวัสดีครับ ผมเอ็มโคราชนะฮะเดี๋ยวว่าวันนี้จะมาทำคลิปตอบพี่ตั้มบ้าหน่อยที่พี่ตั้มบ้าบอกว่า ผมยอดมวย TikTok อะไรแบบนี้แล้วทำทรงสอนไม่รู้จะเก่งจริงหรือเปล่าไม่รู้จะเป็นจริงหรือเปล่าที่ที่พี่ตั้มเห็นผมทำคลิปสอนเขาอะคือมันเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะผมก็ไม่ได้ว่าจะไปสอนให้ใครมีเรื่องมีราวอะไรกันผมที่ผมบอกไปอ่ะคือผมอยากให้เขาเอาไปออกกำลังกายจะได้มีวินัยและร่างกายแข็งแรงเพราะกีฬามวยมันทำให้มันทำให้ สุขภาพร่างกายเราแข็งแรง และส่วนที่พี่ตั้มบอกว่าถ้าใครพร้อมจัดก็พร้อมเจอผมก็พร้อมเจอเหมือนกันโอเครู้เรื่องฮะแต่ผมว่าพี่ตั้มน่าจะถนัดมวยไทยถูกต้องไหม เอางี้ ผมให้มวยไทยยกหนึ่งสากลยกหนึ่งรู้เรื่องนะ และส่วนที่พี่ตั้มบอกว่า หวานหวานกว่าแตงโมพี่ตั้มก็เอ็มโคราชนี่แหละใช่ครับผมผมอยากจะบอกพี่ตั้มว่าโคราชหวานเจี๊ยบแล้วเจอกัน